สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ พี่น้องเบิ่ง ตัดหญ้าออกจากข้างๆ เนาะ มันรกมากนะคะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัดหญ้าออกจากป่ายางมันรก เดี๋ยวเรามารอชมตอนตัดว่ามันจะสะอาดขนาดไหนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน เบิ่งหญ้า หญ้ารกบักคักเลย เดี๋ยวไปเอารถตัดออกเพราะว่ามันรก เดี๋ยวมันสิมีงูมันออก ตัดออกก็สิหอบไปให้งัวพี่น้องเบิ่ง ป๊าด เบิ่งหญ้า หญ้า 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 มันหน้าฝนเนาะพี่น้อง หญ้ามันก็เลยเกิดเร็ว ขึ้นเร็วบักคักอะ ตัดออก ตัดออกหมดเลยนะคะ ตัดออกจากป่ายาง เพราะว่าเดี๋ยวต้นยางเขาปลูกไว้เก็บเห็ดได้นี่พี่น้อง ตัดออกแล้วก็สิหอบไปให้งัวเนาะพี่น้อง ก็หอบไปให้วัวนะคะทุกคน สู้เขา สู้เขา ไปโยนก็เห็นนะ จริงจังนะแท้ เดี๋ยวเรามารอชมกัน ตอนตัดเสร็จมันก็สิแบบว่าเกลี้ยงสะอาด ก็สิกวาดไปให้งัว ตัดออกก็สิกวาดไปให้งัว เพราะว่าหญ้าอันนี้วัวมันก็กินนะคะ มันกินหมดเลย ดอกไม้สวยบักคัก ตัดก็จะไปเอารถซาเล้งมาหอบไปให้วัวเนาะพี่น้อง อ้วน คือบ่เอาแว่นตามาใส่ ว่าย่านมันเด่นใส่ตาว่ะ ยาวไวบักคัก เพราะว่าฝนมันตกหน้าฝนเนาะ อันนี้คือป่ายาง นี่เลยเอาเชื้อเห็ดมาใส่แล้วเด้อพี่น้อง ใส่เชื้อเห็ดแล้วนะคะ ใส่สองเทื่อสามเทื่อแล้ว ปีหน้ามันน่าจะเกิดอ่ะ เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้ว บรรยากาศหน้าบ้านของเรานะคะ บรรยากาศดีเวอร์ ไปใส่ลูก ดอกไม้ก็สวยมากนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บ เอากรรไกรมาตัดเอาดอกมันไปเฮ็ดอัน ไปไว้หว่านรอบหน้าเนาะพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย เบิ่ง ดอกไม้งามบักคักอะ ดอกไม้คือสวยมาก ทุกคนดูสิ บรรยากาศคือดีสุดๆ อะ ไปไหนคะคนสวย สวัสดีค่ะหรือยัง สิไปไสลูก คือมากินข้าว เอ้า เบิดละติผัดกะเพรา ป้าหญิงกำลังผัดปลาดุกกับผัดไก่เลยลูก เสีย อย่าไปเด้อ หมูเด้ง หมูเด้ง กลับมา หมูเด้ง อย่าแล่นนะลูก มันสิกัด อย่าแล่น เบิ่งดอกไม้ อุ้ย เบิ่ง บรรยากาศคือดีเวอร์นะคะทุกคน อุ้ย เบิ่งบรรยากาศรอบบ้าน บ้านของเราเป็นไงบ้างคะ สวยไหมทุกคน ช่วงนี้ก็จะทั้งรูปทั้งคลิปก็จะวนเวียนไปอยู่แต่รอบบ้านนี่แหละพี่น้อง บ่ไปไสดอก ช่วงนี้ได้อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าปิดวงปิดฤดูกาล เฮ็ดหยังคุณยาย ยายกินบักม่วงได้นี่ มื้อเช้าก็ลุกมากินบักม่วงก้องแก้งก้องแก้งกับหลานตั้งแต่เช้า <laughs> ข้อยลุกขึ้นมาก็ว่า เอ้า อีหล่าเฮ็ดหยังนะลูก กินบักม่วงกับแม่ตอมมาสั่น โอ้ย กินบักม่วงแต่เดิกคักแต่ 3 โมงเช้า
กินข้าวแล้วก็กินบักม่วง ว่าไงก็กินข้าวแล้วก็กินบักม่วง
โอ้ย
อยากเนาะ จักหน่อยมันเบิด มันสิบ่ได้กิน
เอามาจากต้นใดนี่ นี่ว่าต้นนี่ว่า
อันต้นนั้นฝากอันเถียงนามาแบบ
บักม่วงปุ่ม
ม่วงกระโดนนะ นั่นต้นนั้น
บักม่วงปุ่ม
เหลือต้นเดียวล่ะ มันเป็นรุ่น
แซ่บอยู่เด้ ที่หน้าบ้านข่อยแม่นเบิดแล้วบ่
มันก็สิเบิดแล้วตัว
เบิดแล้วล่ะเนาะ บอกว่าไม่ใช่นะ บอกมันไปกวาดเอาหญ้า เพราะมันตัดหญ้า
เออ บอกเขา เอิ้นบอกเขา ให้เขามากวาดเอาซ้ำ เขาบ่ทันไปอาบน้ำ
เขาว่าเขาขอกันบ่ ใช้น้องแม่ไม่ใช่กัน เออ บอนเป็นใส่จักรยานไป ไปหอว่าหญ้า เพราะมันตัดหญ้า บอกเขาเอาซาเล้งขึ้นมา หน้าบ้านของเราดีเวอร์ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมเด็กๆ หอบหญ้านะคะ มาดูเจ๊หญิงทำอะไรนะคะทุกคน เป็นหยังกินเนาะเจ๊
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุก ใบหม่อนไปใส่ว่า กินเวอร์ เดี๋ยวเบิ่งเจ๊หญิงผัดเผ็ดปลาดุกแล้วสิพาไปเบิ่งประโยชน์แล้วตัดหญ้าแล้วนะบ่ หยัง โอ้ย บ่แม่นเราตัดแล้วเหรอ
ต่อละ
น่ากินเวอร์ ผัดเผ็ดปลาดุกสูตรเจ๊หญิง ปลาดุกคือทอดกรอบแล้วนะคะ เอาลงผักพี่น้อง
ทอดแล้วเรียบร้อย
อย่างคุณยาย
ใส่อันนี้ก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวนี้สุกก่อนบ่แต่ว่าปลามันสุกแล้วเนาะ
มันจะบ่เละ จักหน่อยต้องใส่พริกหยวก ถ้าใส่พร้อมกันมันก็จะเละ
พริกหยวก นี่ อ๋อ คือมาแซ่บ เขาจะไปเอาอันตู้ลูก
เอาตู้ เดี๋ยวเขามา เขาไปรอถ่าเขาอยู่
สี่คนก็ได้มั้ง
เป็นสองชั้นบ่แม่นติ
สีเขียวก็เป็นท่อนหนึ่ง ฝนสาด
เออ เอามาไว้โลด ขังฝน พอดีฝนสาดบ่ได้พอดี มันคาตู้
ฝนสาดกระโดด
ได้
พี่น้องเบิ่ง นี่ปลาดุกคือทอดเสร็จแล้วนะคะ ลากินข้าวบ่ ใบหม่อนครับ กินข้าวไหมครับ
เฮ้ย ปากดำ
เด้อ ไปสิใส่ปลาแล้วเด้
สุกแล้วเราก็ใส่ปลา
อ๋อ เป็นแซ่บเลย น่ากินได้เลยพี่น้อง เออ น้ำลายไหล
โอ้ย อย่าลงหม้อนะ
ลืมไปเบิ่งเขา เพราะว่ามันกินหมดแล้วเนาะ
สิสมน้ำหน้าเด้อค่ะ บอกแล้วเด้อค่ะ
ว่าเต็มหม้ออยู่ กินเบิดอยู่บ่
ไปหุงเลยเด้อ อยู่นี่ก็สิได้หุงมาแล้วกัน
อ๋อ พี่น้องเบิ่ง น่ากินนะคะ
เดี๋ยว
อุ้ย ยังกินเบิด
น้ำกินเบิด
เออ
แบบอีกนิดนึง
ใส่กระเด็น
ก็สิประมาณนี้แหละ น้ำบ่หลายดอก
อ๋อ ประมาณนี้
แล้วก็ปิดไฟค่ะ
เราก็จะไปกินกันจ้า
รับประทาน
ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนดูสิ นี่ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย ตัดเสร็จแล้วสะอาดสะอ้านตามากค่ะ พูดมองพูดค่ะ นี่หม่องนี้ก็ตัดได้นี่ หม่องนี้ข้อยก็บอกว่าตัด เพราะว่าตัดออกมันจั่งบ่ฮก นี่ตัดเสร็จแล้วจ้า ไม่รกแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า นี่เรียบร้อยมาหอบไปงัว เดี๋ยวนี้เพิ่นพากันไปขนตู้ โอเคนะคะ